ฉันโทรหาที่ปรึกษาแล้วนะ
พูดรู้เรื่องไหม
ตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะพาพวกประธานและกรรมการของบริษัทในเครือลงไปฮังคยอง
บอกรอพ่อมาแป๊บนึงก็ไม่ได้พ่อมึงก็ช้า
พวกเขาจะลงมารบกระดูกฝังศพของพ่อแล้วก็สาบานว่าจะปก
ด่าพ่อด่าพ่อมันเลย
ด้วยกัน คุณช่วยบริษัทวิญญาณนะครับ
เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วรอแป๊บนึงนะ
ถ้าอีกฝ่ายออกกรรไกรคุณแค่ต้องออกค้อนก็ชนะแล้ว
รู้ไหม
ยังไงการประชุมผู้ถือหุ้น ก็เป็นเกมที่คนถือหุ้นมากกว่าจะชนะอยู่แล้ว
หันไปหาแม่เลย เนี่ยมันเล่นได้ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ฟุตบอลที่มีคนเชียร์เยอะ และจะชนะนะครับ
ไม่ได้ครูครับหรือยังขอโทษหรือยัง ขอโทษยัง
ผมมีประชุมฝ่ายวางแผนนโยบายด้วย
ครูครับยัง
ขอตัวก่อน
การประชุมนั่นถูกยกเลิก
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ห้ามจับเลยนะ
เอาจริงสิแทจูซอยุนจะรับผิดชอบฝ่ายวางแผนนโยบายตั้งแต่วันนี้ไป
เดี๋ยวถ้าจับนะ
ฉันจะเปลี่ยนผู้บริหารฝ่ายวางแผนนโยบายวันนี้ตอน9โมงเช้า
เอาสิ
การมอบหมายหน้าที่คงเสร็จสิ้นภายในช่วงเช้า
ลูกใครเนี่ย
ถ้าคุณช่วยรับผิดชอบฝ่ายการบริหารขนส่งให้หน่อยก็คงดี
ตอนนี้บริการขนส่งเป็นธุรกิจอันดับสี่
เงียบไปเลย
ช่วยทำให้มันขึ้นเป็นอันดับสองหน่อยสิตามความสามารถนี่
เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย
ช่วยเข้าไปที่ห้างหน่อยสิคะ ฉันจะให้คุณช่วยจัดการส่งของที่ห้างของเรา
อ๋อจงยุน ได้ยินว่ากูย่าในสนามกอล์ฟที่อินชอนแล้วนี่
แม่ก็ไม่ช่วยด้วย
ให้ผมไปลองอีกรอบหน่อยสิ
มีใครช่วยแล้วเออ
เราออกไปประสาคู่สามีภรรยาด้วยกันสักรอบ
หึ
ว่าแต่ซอยุน
เดี๋ยวถ้าไปทำงานแล้วกลับมายังเล่นอยู่นะ
เดี๋ยวจะลองถามตารางงานผอปาร์คดู
โดนแล้ว
ค้างเลยมึงมองตามด้วยไอ้เหี้ยกูกูกันไม่อยู่ ค้างอะท่าไหนท่านั้นเลย
มึงส่งให้พ่อมันดู
มึงมาช้าลูกมึงตายแน่ไอ้กอบ
การเงินของฝ่ายวางแผนนโยบาย
มึงมา มึงมาช้าลูกมึงตาย.
นี่คือ